มื้อนี้จะมาเฮ็ดก้อยหมากนาวเนาะ ทำอิฐมันเอาหมากเผ็ดคนกับซี้นที่เราซอยคักๆมาก่อนนะ จากนั้นข้าวคั่วหอมๆไปเลย เราจะคนให้มันเข้ากันแล้วก่อนจั่งค่อยปรุง ที่เด็ดบ่ได้ก็คือหมากนาวพระเอกของเราเนาะ ใส่ซองกีบเลยเพราะข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนชอบกินส้ม รสชาติส้มๆจัดๆ ไปเติมข้าวคั่วอีกตามก้อย ก้อยส้ม ก้อยหมากนาวว่าซั่นซะ ส่วนหลายก็เฮ็ดแต่ก้อยขม วันนี้ลองมาเฮ็ดก้อยหมากนาวกิน ใส่อายิโนโมโตะใส่ไปหน่อยนึงตามใจมัก หลังจากนั้นเราก็ใส่หอม อันนี้จะเน้น เราจะใส่ใส่เน้นใส่ผักแพรวนำตามสูตรทางบ้านเพิ่นใส่ซะซะ แล้วก็ใส่หอมหน่อยนึง นั่นคนเรียบร้อย เป็นตาแซ่บอยู่บ่ทุกท่าน มือใหม่นะฮะก็เฮ็ดนะฮะก็ลองเฮ็ดเบิ่ง อ่า มื้อนี้บ่าวสิลองชิมเบิ่งเด้อ เป็นจั่งใด ว้าย สุโขย นั่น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  นี่เมนูมื้อนี้เรามีปิ้งซี้น มีแกง มีก้อยขมและก้อยมะนาว